พระคาถาอาพัดยาสูบ พระคาถาบทนี้ใช้ทางอยู่ยงคงอาวุธทั้งปวง พระคาถานี้ให้เสกยาสูบ ต้องเป็นยาฉุนเท่านั้น สูบแล้วให้บริกรรมคาถานี้ แล้วอัดลมบุหรี่กลืนควันเข้าไป พร้อมภาวนาว่า นะมะพะทะ พุทธังอุจฉุ ธัมมังอุจฉุ สังฆังอุจฉุ พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด อิอะอุ เมตัญจะ พระคาถาบทนี้ให้เสกยาสูบ และต้องเป็นยาฉุนเท่านั้น สูบแล้วบริกรรมอัดลมบุหรี่กลืนควันเข้าไปเถิดนะ อยู่ยงคงอาวุธทั้งปวง หากรู้สึกมีภัยอันตรายใดๆ เกี่ยวกับอาวุธและของมีคม ให้ภาวนาไว้เถิดนะ ดีนักแล สาธุ